เมื่อเราเห็นสภาพมัดไฟแล้วชื่นชมกับสิ่งที่เราทนใช้มานานเสร็จแล้วเราก็มาถอดเปลี่ยนตัวใหม่กันดีกว่าครับ ขดลวด stator หรือมัดไฟหากเกิดความเสียหายจะทำให้ระบบผลิตกระแสไฟของรถมีปัญหาวันนี้เรามาเช็คตรวจสอบแล้วทำการเปลี่ยนมัดไฟของรถ R15 ที่มัดไฟไหม้เราสามารถตรวจสอบก่อนได้โดยใช้มัลติมิเตอร์วัดค่าต่างๆก่อนเพื่อความแน่ใจก่อนที่จะลงมือถอดชิ้นส่วนต่างๆของรถนะครับขั้นตอนแรกตั้งค่ามัลติมิเตอร์ไปที่วัดค่าความต่อเนื่องปลดปลั๊กมัดไฟแล้วใช้มัลติมิเตอร์วัดดูค่าความต่อเนื่องของมัดไฟ ต้องมีความต่อเนื่องกันนะครับถ้าไม่มีแสดงว่ามีจุดที่สายไฟหรือสายขดลวดขาดไม่ต้องวัดหาความต้านทานครับเพราะตัวนี้เงียบสนิทไม่ต่อเนื่องกันพังครับ เพื่อความมั่นใจมาวัดค่าความต่อเนื่องของมัดไฟกับกาวดูครับต้องไม่มีความต่อเนื่องกับกาวของตัวรถทั้ง2เส้นนะครับอย่างตัวอย่างนี้มีความต่อเนื่องกับกาวตัวรถอยู่1เส้นแบบนี้ก็พังครับเรามาถอดดูกันเลยดีกว่าครับถอดแฟริ่งด้านซ้ายทั้ง3ตัวออกนะครับเพื่อจะได้ทำงานได้ง่ายขึ้น ถอดน็อต2ตัวแล้วถอดฝาครอบสเตอร์หน้าออกครับจากนั้นถอดน็อตยึดฝาครอบมัดไฟออกทั้งหมด เมื่อเราเห็นสภาพมัดไฟแล้วชื่นชมกับสิ่งที่เราทนใช้มานานเสร็จแล้วเราก็มาถอดเปลี่ยนตัวใหม่กันดีกว่าครับถอดน็อต5ตัวที่ยึดมัดไฟกับน็อตยึด plunger ออกครับ เสร็จแล้วทำความสะอาดฝาครอบก่อนนำมัดไฟใหม่เข้าไปติดตั้งนะครับ น็อตยึดมัดไฟกับน็อตยึด plunger ก่อนติดตั้งควรทาน้ำยากันคลายไว้นะครับเพื่อป้องกันน็อตคลายตัวแล้วจะสร้างความเสียหายให้กับมัดไฟได้ครับ อัตราการขันแน่นอยู่ที่10 นิวตันเมตรนะครับ หลังจากนั้นทากาววาเกนตรงยางกันซึมของมัดไฟเพื่อป้องกันการรั่วซึมของน้ำมันเครื่องนะครับ ติดตั้งประเก็นฝั่งฝาครอบมัดไฟ แล้วนำฝาครอบติดตั้งเข้ากับตัวเครื่องได้เลย อัตราการขันแน่นครับ เหมือนเดิมครับ 10 นิวตันเมตรครับ หลังจากนั้นเราก็มาวัดค่าดูความแตกต่างจากมัดไฟที่ไหม้กับมัดไฟที่ไม่ไหม้นะครับ วัดค่าความต่อเนื่องกันกับกาวตัวรถต้องไม่มีความต่อเนื่องกัน อันนี้ผ่านเงียบสนิทครับ วัดค่าความต่อเนื่องของขดลวดมัดไฟ ต้องมีความต่อเนื่องกัน เสียงดังดีใช้ได้ครับ แล้วมาวัดค่าความต้านทานของมัดไฟว่ามีค่าความต้านทานได้ตามมาตรฐานหรือไม่นะครับ ค่าความต้านทานมาตรฐานของมัดไฟ R15 จะอยู่ที่ 0.36 ถึง 0.54 โอห์มนะครับ อันนี้วัดได้เกินค่ามาตรฐาน อาจเป็นเพราะว่ามัดไฟที่ใช้เป็นของเทียบเกรดวัสดุที่ใช้คุณภาพต่างจากของแท้เบิกศูนย์แน่นอนครับ เพื่อความแน่ใจมาวัดกระแสไฟ AC ที่ออกจากมัดไฟดูครับ ว่าใกล้เคียงค่ามาตรฐานหรือไม่ครับ ค่ามาตรฐานของมัดไฟ R15 จะอยู่ที่ 14 โวลต์ที่ 5,000 รอบนะครับ ต้องไม่ต่ำกว่านี้นะครับ ส่วนนี้ถือว่าใช้ได้ครับ แต่ต้องดูในระยะยาวว่าจะโอเคไหม หลังจากนั้นก็มาวัดไฟชาร์จว่าชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ได้ตรงตามค่ามาตรฐานหรือไม่นะครับ ค่ามาตรฐานจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 14 โวลต์หรือสูงสุดไม่เกิน 15 โวลต์นะครับ และที่สำคัญต้องไม่ต่ำกว่า 13 โวลต์นะครับ ปัญหาทุกปัญหาหากเราเข้าใจรู้วิธีตรวจสอบแล้วหาสาเหตุ ก็จะลดเวลาและขั้นตอนการทำงานได้พอสมควรครับ ที่สำคัญไม่ต้องมามโนว่าอะไรที่พัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หวังว่าคงพอเป็นแนวทางให้ทุกคนนำไปใช้แก้ไขปัญหาที่เจอได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ